ตอนที่ 692 การทดสอบอภินิหารครั้งแรก จากความเร็วที่น่าตะลึงของหานลี่ณรถวายุเคลื่อน ผ่านไปชั่วครู่ พวกเขาก็เข้าไปในส่วนลึกของทุ่งหญ้ามู่หลานในระยะ100 กว่าลี้ หานลี่เร่งเสื้อคลุมสีโลหิตที่อยู่บนร่างเหาะไปข้างหน้า พร้อมกับลำแสงโลหิตที่ห่อหุ้มร่างไปพลาง แผ่จิตสัมผัสไปทางด้านหลังไปพลาง ใบหน้าเผยสีหน้าตกตะลึงออกมา ตอนนี้เขาเร่งความเร็วของเสื้อคลุมจนสุดแล้ว แต่ไม่เพียงจะไม่สามารถสลัดรถประหลาดที่ตามมาด้านหลังได้ กลับถูกตามมาในระยะประชิด มีหน้าล่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลางอย่างชายชราแซ่หวิน เมื่อพบว่ารถคันนี้ไล่ตามมาก็น่าเปลี่ยนสี รถวายุเคลื่อนเป็นสมบัติเหาะเหินระดับสุดยอดชิ้นหนึ่งจริง ๆ ดูแล้วยกเว้นเสียจะว่าจะสำแดงเคล็ดวิชาอาสนีหลีกหนี หรือว่าเงาโลหิตหลีกหนี มิฉะนั้นคงไม่มีทางสลัดอีกฝ่ายทิ้งได้ ทว่าตั้งแต่ที่หาลี่บรรลุระดับก่อกำเนิดแล้ว ก็ยังไม่เคยประมือกับผู้บำเพ็ญเพียรระดับเดียวกัน ถึงแม้ว่าเขาจะเข้าร่วมพรรคเมคาคล้อยมาหลายปีแล้ว อาวุโสทั้งสองของพรรคก็แค่พูดถึงวิธีการในการฝึกบำเพ็ญเพียรกับเขาเท่านั้น ไม่เคยประลองฝีมือกับเขาจริง ๆ และในเมืองถมนภา หนานหลงโหก็เคยใช้เพียงจิตสัมผัสประลองกับเขา จึงไม่มีทางทดสอบว่าความสามารถที่แท้จริงของตนเองอยู่ในระดับใด ดูจากเวลานี้แล้ว รถวายุเคลื่อนของนักรบอาคมที่อยู่ด้านหลัง เป็นคู่ต่อสู้ในการพิจารณาพลังยุทธของตนเองที่ดี ยิ่งไปกว่านั้น เขายังรู้สึกสนใจเคล็ดวิชาวิญญาณของนักรบอาคมเป็นอย่างมาก ถ้าหากลงมือแล้วสามารถโจมตีให้อีกฝ่ายล่าถอย หรือว่าแม้กระทั่งสังหารอีกฝ่ายได้ แน่นอนว่าคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าหากไม่ได้ ค่อยสำแดงปีกวายุอัศนีหลีกหนีก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายนัก การประมือกับอีกฝ่ายก็ไม่อาจจะปล่อยเวลาให้ยืดเยื้อไป มิฉะนั้นจะเปลี่ยนจากง่ายดายเป็นเกิดปัญหา ยิ่งในสถานการณ์ที่อยู่ในเขตของทุ่งหญ้ามู่หลาน ยิ่งมีอาจสู้รบติดพันได้ หาลี่ตัดสินใจอย่างรวดเร็วในใจ ลำแสงสีโลหิตบนร่างสว่างวาบ2-3 ครั้ง และหม่นแสงลงในทันที กลายเป็นลำแสงสีเขียวเข้มระเบิดออกมาแทน ในเวลาเดียวกัน ร่างของเขาพลันหยุดชะงัก หลังจากที่อ้อมไปวงใหญ่ แล้วก็หันกลับมาดูด้านหลัง มองลำแสงสีขาวที่ไล่ตามมาด้วยความเย็นชา หานลี่สะบัดแขนเสื้อ กระบี่ลำแสงสีเขียวหลายสิบสายทะลักออกมาจากแขนเสื้อ หลังจากส่งเสียงร้องต่ำๆระลอกหนึ่ง เบื้องหน้ามีเขตอาคมกระบี่สีเขียวเป็นชั้นๆ ราวกับเกล็ดปลาปรากฏขึ้น พลังที่แผ่ออกมาก็ทำให้ผู้คนตกตะลึง ต่อสู้กับผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดคนอื่นครั้งแรก หาลี่จึงไม่มีทางสะเพร่าได้ นอกจากปล่อยกระบี่ไผ่เขียวตัวต่อเมคา 72 เล่มออกไปแล้ว เขายังใช้มือหนึ่งแตะลงบนย่ำเกล็บอสูรวิญญาณตรงเอวและปล่อยออกมากลางอากาศ แมลงกลืนทองสามสีกลายเป็นเมฆแมลงขนาดมหึมากลุ่มหนึ่งปรากฏขึ้นกลางอากาศ แต่จากนั้นหานลี่พลันไร่คาถาออกมา แมลงบินทั้งหมดพลันบินวนเวียนรอบหนึ่ง และพุ่งไปด้านล่าง
แววตาของหาลี่เปล่งประกาย ชูมือทั้งสองขึ้น อาคมสีเขียวสองสายพุ่งไปยังใจกลางของเมฆแมลงภายในพริบตา ชั่วขณะนั้น เมฆแมลงที่มีลำแสงสีเขียวห่อหุ้มเอาไว้ พลันปกคลุมร่างของหาลี่ในพริบตา แต่ผ่านไปเพียงชั่วครู่ เกราะแมลงสามสีก็ปรากฏขึ้นบนร่างของหานลี่ เกลี้ยงเกลาและโบราณ เปล่งแสงสีเขียวจางๆออกมา จะว่าไปแล้วก็ประจวบเหมาะพอดี เมื่อหานลี่หยุดรถวายุเคลื่อนด้านหลังก็ตามมาทันภายในพริบตา นักรบอาคมในรถวายุจึงมองเห็นฉากอันน่าตะลึงที่แมลงกลายเป็นชุดเกราะแมลงเข้าพอดี รถเหาะที่จะเดิมไล่ตามมาอย่างไร้ความหวาดกลัว ลดความเร็วลงในชั่วพริบตา และตอนที่อยู่ห่างจากหาลี่100กว่าลี้
ก็หยุดลง
หาลี่มองไปแวบหนึ่งด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกไม่สนใจ แต่กลับถือโอกาสนี้พลิกฝ่ามือทั้งสองข้าง มือหนึ่งมีตะกร้าสีฟ้าใบหนึ่งเพิ่มขึ้นมา อีกมือหนึ่งมีระฆังใบเล็กปรากฏขึ้น จากนั้นเขาพลันโยนระฆังใบเล็กไปทางอีกฝ่าย โดยมิได้เอ่ยอะไรออกมา ลำแสงสีเงินสว่างวาบ ระฆังใบเล็กขยายใหญ่ขึ้นกลางอากาศ ชั่วพริบตาก็กลายเป็นระฆังยักษ์ขนาดหลายจ้าง พุ่งไปฝั่งตรงข้ามอย่างโหดเหี้ยม ในเวลาเดียวกันนั้นความคิดของหาลี่พลันเคลื่อนไหว เงากระบี่บินลวงตา 72 เล่มที่อยู่เบื้องหน้าพลันหายแวบไป กลายเป็นกระบี่ลำแสงสีเขียว 200 กว่าเล่ม จากนั้น เขาพลันตวาดเบาๆว่า ไป เสียงไพเราะก้องกังวานดังขึ้น กระบี่ลำแสงทั้งหมดสว่างวาบขึ้นพร้อมๆกัน กลายเป็นคลื่นสายรุ้งสีเขียวความยาว100กว่าจั้งซัดไปด้านตรงข้ามตามระฆังสีเงินไปติดๆ เจตนาจะทำให้รถวายุเคลื่อนกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ระฆังสีเงินที่ปล่อยออกมาก่อนในเวลานี้เริ่มสำแดงอิทธิฤทธิ์ มันบินไปอยู่กลางอากาศเหนือรถเหาะแล้วหมุนติ้วติ้วส่งเสียงร้องทุ้มต่ำออกมาอย่างต่อเนื่องกัน คลื่นพายุสีเงินจางๆที่มองเห็นด้วยตาเปล่าปรากฏขึ้นตรงใจกลางของระฆังยักษ์ซัดมาทีละระลอกห่อหุ้มรถวายุเคลื่อนที่อยู่ด้านล่างเอาไว้ ถ้าหากนักรบอาคมในรถวายุไม่ได้เตรียมการป้องกันเอาไว้ล่ะก็ หาลี่เชื่อว่าการโจมตีเพียงพอจะทำให้อีกฝ่ายเสียเปรียบครั้นใหญ่ ถึงอย่างไรเสียถึงแม้ว่าระฆังสีเงินนี้จะเป็นสมบัติอาคมเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่จากพลังยุทธที่เพิ่มพัฒนาขึ้นของหานลี่ใช้สมบัติชิ้นนี้อานุภาพกลับเพิ่มขึ้นหลายเท่า ไม่ใช่สิ่งที่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับหลอมรวมจะเทียบได้ แน่นอนว่านักรบอาคมในรถเหาะก็ไม่มีทางรับการโจมตีนี้ตรงๆ เห็นเพียงปีกไม้ของรถวายุเคลื่อนกระพือเล็กน้อยรถก็ลดระดับลงไปด้านล่าง10 กว่าจั้งหลบระลอกคลื่นที่จะครอบคลุมพ้นได้อย่างพอดิบพอดี จากนั้นลำแสงสีขาวบนรถพลันสว่างจ้า เงาร่างคนคนหนึ่งบินออกจากลำแสงสีขาว ลอยอยู่ด้านหน้าของรถเหาะ เวลานี้สายรุ้งมหึมาสีเขียวที่ตามมาติดๆก็พุ่งเข้ามาด้วยความบ้าคลั่งเช่นกัน เงาร่างของรถเหาะเห็นเช่นนั้น กลับชูมือหนึ่งขึ้นอย่างไม่รีบร้อน ลำแสงสีฟ้ากางออก ม่านลำแสงสีฟ้าเข้มชั้นหนึ่งปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของเขาหลายจั้ง สายรุ้งสีเขียวปะทะเข้ากับม่านลำแสงนั้น ก็ส่งเสียงระเบิดออกมา ถึงแม้ว่าม่านลำแสงนี้จะสั่นสะเทือนและส่องแสงวิบวับไม่หยุด แต่ในเวลานั้นกลับปลอดภัยไร้กังวล หานลี่ที่ยืนหรี่ตาดูจากไกลๆพลางหน้าเปลี่ยนสี
เวลานี้นักรบอาคมคนนั้นพลันบริกรรมคาถา อ้าปากออกในทันที เส้นไหมสีฟ้าบางๆสายหนึ่งพ่นออกมาจากปาก ชั่วพริบตางูเหลือมขนาดใหญ่สีฟ้าตัวหนึ่งก็ถลาเข้ามาจากม่านลำแสง พุ่งเข้ามาหากระบี่ลำแสงสายรุ้งสีเขียวของหานลี่อย่างโหดเหี้ยม ชั่วขณะนั้น ลำแสงสีเขียวและฟ้าสองสีพันเกี่ยวกระวัดพันกันไปมา เกิดเป็นเสียงตูมตามดังขึ้นไม่หยุด เวลานี้นักรบอาคมผู้นั้นถึงได้ชูมือขึ้น อาคมสายหนึ่งพุ่งไปยังรถวายุเคลื่อนที่อยู่ด้านล่าง รถเหาะหดเล็กลงจนเหลือขนาดเท่าฝ่ามือ และพุ่งเข้าไปในมือของนักรบอาคม ถูกเขาเก็บเข้าไปในย่ามเก็บของด้วยใบหน้าราบเรียบ จากนั้นคนผู้นี้พลันเงยหน้าขึ้นมองหานลี่ เผยให้เห็นใบหน้าผอมแห้งที่
เคร่งขรึม
รูม่านตาของหานลี่หดเล็กลง ชายชราผู้นี้อายุ 60 กว่าปี ใบหน้าและแก้มทั้งสองมีอักขระสีเขียวแปลกประหลาดแปะอยู่ เขาสวมชุดผ้าไหมสีฟ้าที่ดูเป็นเอกลักษณ์ แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึงไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ กลับเป็นไอวิญญาณที่โคจรอยู่บนร่างของอีกฝ่าย คาดไม่ถึงว่าจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดที่อยู่ปลายสุดของขั้นต้น ใกล้จะบรรลุขั้นกลางแล้ว มิน่าล่ะ ถึงได้ต้านทานการโจมตีสองระลอกของตนเองได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ และหานลี่ก็มองเห็นชัดเจนแล้วว่า ม่านลำแสงสีฟ้าชั้นนั้นของอีกฝ่ายไม่ได้สำแดงขึ้นกลางอากาศ แต่เป็นเพราะมือหนึ่งที่ถือไข่มุกกลมๆขนาดกำปั้นเอาไว้ ปล่อยออกมา ส่วนงูเหลืองประหลาดสีฟ้าตัวนั้น เมื่อเขากวาดจิตสัมผัสไป กลับไม่พบสมบัติตัวกลางที่ใช้แปลงกาย ใช้เพียงพลังวิญญาณสร้างขึ้นมาจริงๆ นี่จึงทำให้หานลี่ยิ่งหวาดกลัวเพิ่มขึ้นอีก3ส่วน หลังจากที่ใบหน้าของเขากลับมาเยือกเย็นแล้ว สมบัติตะกร้าดอกไม้ที่อยู่ในอีกมือจึงเริ่มเปล่งแสงสีขาวระยิบระยับ เตรียมปล่อยออกได้ตลอดเวลา หยุดมือ ถึงแม้ว่านายท่านจะมีจิตสัมผัสที่ไม่ได้ต่ำต้อย แต่ใจร้อนไปหน่อย ข้าน้อยยังไม่ได้เอ่ยปากพูด เหตุใดสหายถึงลงมือโจมตีโดยไม่เอ่ยปากเช่นนี้ ชายชราเห็นการกระทำของหานลี่ ก็ตะโกนร้องให้หยุดด้วยสีหน้าเคร่งขรึม น้ำเสียงแข็งกระด้างเล็กน้อย ระหว่างผู้บำเพ็ญเพียรกับนักรบอาคม มีอะไรต้องพูดกัน หานลี่ขมวดคิ้วเอ่ยอย่างเย็นชา ทว่าเขายังชี้ไปยังระฆังสีเงิน ทำให้สมบัติชิมิหยุดการโจมตี ลอยอยู่กลางอากาศไม่ขยับเขยื้อน ส่วนตะกร้าดอกไม้ที่อยู่ในมือก็หม่นลำแสงวิญญาณลง เขาอยากฟังว่านักรบอาคมของอีกฝ่ายนั้นคิดจะพูดอะไร
เป็นจริงเช่นนั้น แต่พลังยุทธมาถึงระดับนี้อย่างข้าและท่าน บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องเลือกที่จะตายกันไปข้างหนึ่ง ขอแค่สหายตอบคำถามให้ผู้แซ่มู่พอใจ
ปรมาจารย์
อย่างข้าก็จะปล่อยสหายไป ชายชราหัวเราะคิกคัก พลางเอ่ยอย่างไม่แยแส ตอบคำถาม ข้าไม่มีอะไรต้องบอกนายท่าน แต่ข้าน้อยก็มีคำถามอยู่สองสามข้อคิดจะถามนายท่าน หาลี่จ้องชายชรา ปากก็เผยรอยยิ้มเยาะออกมาขณะเอ่ย อีกฝ่ายคิดจะถามอะไร เขาไม่ต้องคิดก็เดาออกได้แปดเก้าส่วน จู่ๆผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดมากมายขนาดนี้ มาปรากฏตัวที่นี่ ผู้ใดเห็นเข้าก็ล้วนรู้สึกตกตะลึงและสงสัยกันทั้งนั้น ดูแล้วสหายคงจะปฏิเสธความปรารถนาดีของข้าน้อย ชายชราแซ่มู่ได้ยินคำพูดของหาลี่ พลันมีใบหน้าเคร่งขรึมขึ้น หลังจากที่หาลี่ส่งเสียงเหอะออกมาอย่างเย็นชาแล้ว ก็เคลื่อนตัวไปยังอากาศเบื้องหน้าเล็กน้อย กระบี่ลำแสงสีเขียวที่แต่เดิมพัวพันกันจนมองไม่ชัด พลันรวมตัวกันอยู่ตรงกลาง ชั่วขณะนั้น กระบี่ยักษ์ขนาดประมาณ 20-30 จั้งก็ปรากฏตัวตรงนั้น หลังจากฟาดฟันลงมาราวกับสายฟ้าสองสามครั้ง งูเหลืองประหลาดสีฟ้าก็ถูกสับออกเป็นหลายท่อน จากนั้นกระบี่ยักษ์ก็ถือโอกาสฟันลงมาอย่างไม่เกรงไกที่ใหญ่หน่อย แม้แต่ม่านลำแสงตรงหน้าของชายชราแซ่มู่ก็ยังกลายเป็นเถ้าถ่าน เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ ชายชราแซ่มู่
พลันมีสีหน้าโหดเหี้ยมแวบผ่านไป ชูมือข้างหนึ่งขึ้น โดยไม่พูดพร่ำไร้สาระอีก
พ่นไอบริสุทธิ์กลุ่มหนึ่ง ใส่ไข่มุกเม็ดนั้นโดยตรง สมบัติไข่มุกเปล่งแสงสีฟ้าสว่างวาบ หมุนตัวอย่างรวดเร็วกลางอากาศ เส้นไหมสีฟ้าสายแล้วสายเล่า บินวนรอบไข่มุกเม็ดนั้น ชั่วพริบตา ม่านตะข่ายเส้นไหมสีฟ้าขนาดใหญ่หนึ่งจั้งก็ปรากฏขึ้น ในเวลาเดียวกัน ชายชราก็บริกรรมคาถา หลังจากที่มือทั้งสองร่ายคาถาแล้ว ลำแสงวิญญาณสีฟ้าบนร่างก็เพิ่มขึ้นภายในพริบตา กลายเป็นกลุ่มลำแสงสีฟ้าขนาดมหึมา ลอยนิ่งอยู่เหนือศีรษะของชายชรา กระบี่ยักษ์ฟันลงมาแล้ว และปะทะเข้ากับม่านลำแสงนั้นอย่างดุเดือด เป็นดังที่หานลี่คาดเอาไว้ กระบี่ลำแสง200กว่าเล่นผนึกรวมกันเป็นกระบี่ยักษ์ ม่านลำแสงนั้นจะรับมืออย่างง่ายดายได้อย่างไร ผลก็คือ เสียงแควกดังขึ้น ม่านลำแสงแทบจะถูกแยกออกเป็นสองส่วนอย่างไร้การกีดขวาง จากนั้นกระบี่ยักษ์ก็พลันฟันลงมายังตาข่ายยักษ์
ด้านล่าง
อีกครั้ง